ข่าวด่วนครับทุกคน คนในวงการบันเทิงเดือดนะครับ พร้อมแสดงความเสียใจกับครอบครัวของน้องแบงค์เลสเตอร์นั่นเองนะครับ เรียกได้ว่าทำเอาช็อกวงการครับทุกคนสำหรับน้องแบงค์เลสเตอร์ จากเด็กครับทุกคนแรปเตอร์ขายพวงมาลัยสู่อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังนะครับ และล่าสุดครับทุกคนแฟนคลับเนี่ยก็แห่เข้าไปขุดโพสต์นะครับของน้องแบงค์ครับทุกคนโดยโพสต์เอาไว้นะครับเมื่อปี 2023 ครับทุกคนเดือน 10 แล้วก็วันที่ 10 ด้วยนะครับ ซึ่งแบงค์ครับทุกคนได้เคยโพสต์เอาไว้แบบนี้นะครับ ชีวิตคนเราไม่สามารถเลือกเกิดได้ ผมยอมโดนแกล้ง ยอมโดนดูถูกนะครับ เพื่อแลกกับเงินจุนเจือครอบครัวนะครับ นี่คือข้อความครับทุกคนที่น้องแบงค์เนี่ยเคยโพสต์เอาไว้เมื่อปี 2023 นั่นเองครับ ก่อนอื่นครับทุกคนช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแสเองเนี่ยก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของคุณแบงค์เลสเตอร์ด้วยนั่นเองครับทุกคน แล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับทางด้านครอบครัวของคุณแบงค์ด้วยนะครับอ่ะคนในวงการบันเทิงครับทุกคนก็ไม่ค่อยพอใจครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยก็ต้องบอกว่าโอ้โหมีหลากหลายแง่มุมมากๆ ล่าสุดนะครับเพื่อนที่อยู่ในเหตุการณ์เนี่ยก็เผยว่าคิดว่าเหล้าที่เขาให้คุณแบงค์ดื่มเนี่ยเป็นเหล้าปลอมใช่ไหมครับทุกคนก็กลายเป็นกระแสล่าสุดนี้เลยนะครับ ทางคุณก้องห้วยไร่เองครับทุกคนก็ได้มีการออกมาโพสต์ status ล่าสุดเลยบอกว่า ผมยอมถูกแกล้ง เพื่อแลกกับเศษเงินคนรวยนะครับ เอาไปจุนเจือครอบครัว นี่คือคุณก้องห้วยไร่ครับทุกคนที่ได้เอาโพสต์จากของน้องแบงค์เมื่อปี 2023 มาโพสต์บนแพลตฟอร์มส่วนตัวของตัวเองนะครับ เรียกได้ว่าคนในวงการบันเทิงเนี่ยก็แห่มาแสดงความคิดเห็นนั่นเองครับทุกคนก็นะก็หลายคนก็คือเดือดกับเหตุการณ์นี้มาก ๆเลยนะครับทุกคน แล้วก็มีอีกหลากหลายคนมาก ๆ ที่ได้ออกมาโพสต์เกี่ยวกับเหตุการณ์นี้นั่นเองครับพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับนะครับได้ตามข่าวนี้บ้างไหมครับ รู้สึกยังไงบ้างกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ก็เรียกได้ว่าเป็นอุทาหรณ์กับสังคมเช่นเดียวกันนะครับทางด้านข่าวครับทุกคนก็ได้มีการลงประวัติของคุณแบงค์เลสเตอร์เนี่ยเอาไว้ครับจากเด็กร้องแรปขายพวงมาลัยสู่อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังนะครับ ก่อนจะเสียชีวิตจากถูกจ้างกินเหล้าแลกเงินนั่นเองครับ จากกรณีที่แบงค์เลสเตอร์เนี่ยอินฟูชื่อดังครับเสียชีวิต โดยมีสาเหตุครับทุกคนที่คาดว่ามาจากถูกจ้างดื่มแอลกอฮอล์จนหมดแบนนะครับแลกกับเงิน 30,000 บาทครับทุกคนสำหรับแบงค์เลสเตอร์หรือนายธนาคารคันทีอายุ 27 ปีนะครับ โดยแบงค์เนี่ยเป็นเด็กพิเศษ เกิดมาในครอบครัวที่มีฐานะยากจนนะครับทำให้แบงค์เนี่ยต้องขายพวงมาลัยเพื่อเลี้ยงดูคุณยายนั่นเองครับ และกลายเป็นจุดโด่งดัง เพราะตอนที่แบงค์ขายพวงมาลัยไป สามารถร้องแรปได้ด้วยนั่นเองครับ แล้วก็ออกลีลานะทุกคนจนคลิปเนี่ยเป็นไวรัล มีผู้สื่อข่าวเนี่ยจนกลายเป็นอินฟูในถึงที่สุดนั่นเองครับทุกคนนะก็ มีคนในวงการบันเทิงนะครับที่ได้ออกมาโพสต์คลิปของคุณแบงค์เลสเตอร์เนี่ยเพื่อแสดงความอาลัยอย่างเหมือนกันครับทุกคนอย่างเช่นคุณการทัศนะครับที่ได้ออกมาโพสต์นะครับคลิปความสามารถของคุณแบงค์เลสเตอร์เขามาขายพวงมาลัยครับทุกคนแล้วเขาก็ได้มีการแรปนะครับให้กับลูกค้าฟังด้วยนั่นเองครับนี่คือความสามารถนะครับที่เขาเอามาแลกครับทุกคนแบบนี้น่าสนับสนุนครับแต่ในส่วนของคุณแบงค์เลสเตอร์ครับทุกคนเราจะได้เห็นตามคลิปต่างๆที่ตอนนี้ชาวเน็ตเนี่ยก็เริ่มขุดออกมานะครับว่าเขาเนี่ยได้มีการแบบว่าถูกกลั่นแกล้งนะทุกคนต่างๆนานาเลยซึ่งหลายๆคนก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นนะครับอย่างคุณก้องห้วยไร่เองเนี่ยก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นกับคลิปต่างๆเช่นเดียวกันนะครับก็เผยว่าคุณแบงค์เนี่ยถูกกลั่นแกล้ง ทารุณเนี่ยยิ่งกว่าสัตว์อีกนั่นเองครับทุกคนนี่คือข้อความครับจากคนในวงการบันเทิงที่พูดในทำนองเดียวกันนั่นเองครับทั้งนี้ทั้งนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างการพิสูจน์หรือว่าชันสูตรพลิกศพอยู่นั่นเองครับทุกคนก็ยังไม่ทราบสาเหตุการตายที่แท้จริงนั่นเองครับทุกคนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับเราก็ได้เห็นแล้วเนาะว่าคลิปที่ออกมาเนี่ยเหมือนกับเกิดจากการที่เขาได้ดื่มแอลกอฮอล์หลังจากนั้นเนี่ยก็หมดสติไปนั่นเองครับทุกคนเพราะฉะนั้นเราก็มารอฟังทางด้านแพทย์อีกหนึ่งครั้งและซึ่งตอนนี้เนี่ยกระแสเนี่ยโอ้โหเราต้องบอกเลยนะครับว่ากระแสแรงมากๆนะทุกคนแล้วก็ตอนนี้คนก็ขุดคลิปเก่าๆที่แบงค์เลสเตอร์เนี่ยโดนกลั่นแกล้งจากเพื่อนๆหรือว่าจากเหล่าบรรดาที่จ้างเขาไปครับทุกคนแล้วก็เพื่อทำคอนเทนต์นะครับทุกคนบางคนเนี่ยก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นเลยนะว่าการกลั่นแกล้งแบบนี้มันไม่ใช่คอนเทนต์ที่สร้างสรรค์เลยมันเหมือนเป็นการเหยียดคนอื่นครับทุกคนเพื่อที่จะแลกกับยอดวิวหรือว่า engagement สำหรับช่องต่างๆเท่านั้นนะครับซึ่งอิมเองเนี่ยครับทุกคนก็ถามว่าตอนแรกกะจะไม่ได้มาอ่านข่าวอะไรพวกนี้ครับทุกคนหรือว่าเรื่องของคุณแบงค์แล้วเราก็ได้แต่อะไรเท่านั้นครับทุกคนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับพอมันกลายเป็นกระแสแล้วคนเนี่ยขุดคลิปออกมาครับทุกคนแล้วก็รู้สึกว่าบางคลิปเนี่ยก็เกินไปจริงๆครับทุกคนกับการที่ทารุณคุณแบงค์นะครับซึ่ง คือคนที่จ้างเขาไปเนี่ยก็น่าจะทราบดีอยู่แล้วว่าเขาเนี่ยเป็นเด็กพิเศษนั่นเองครับทุกคนหรือว่าเป็นคนพิเศษนะครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วก็นะมันก็จะต้องมีในเรื่องราวของการที่แบบว่าให้เกียรติบ้างนะครับทุกคนเพราะว่าเขาเป็นคนที่นะครับไม่ได้สมประกอบหรือว่าไม่ได้เป็นเหมือนคนปกติทั่วไปนั่นเองครับทุกคนหรือเรียกง่ายๆว่าเด็กพิเศษนั่นเองครับทุกคนควรให้เกียรติกันกว่านี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยครับเราได้เห็นคลิปหลายๆคลิปครับทุกคนที่มีการถูกแชร์บนโลกโซเชียลเนี่ยก็แอบตกอกตกใจเหมือนกันครับทุกคนอ่ะเช่นเดียวกันครับมีศิลปินท่านหนึ่งนะครับทุกคนที่ต้องบอกว่าโด่งดังมากๆนะครับเขาก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความเหมือนกันบอกว่าข่าวแบงค์นี่คือทำให้ชีวิตผมนะครับ มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มืดมนมากนะครับทุกคนข่าวแบงค์เนี่ยคือข่าวที่ทำให้ชีวิตผมเนี่ยมืดมนมากมีคำถามมากมายในหัวเราหลายคนต่างเกิดจากดินนะครับ เราเนี่ยป่ายปีนขึ้นที่สูงด้วยความยากลำบากเพื่อที่จะเหยียบย่ำผู้อื่นแบบนี้นะเหรอนะครับทุกคนมันคือสควิดเกมชัดๆมนุษย์ แม่งนะครับบัดซบสิ้นดีนี่คือข้อความครับทุกคนที่ศิลปินท่านนี้ครับทุกคนได้มีการโพสต์บนโซเชียลเป็นศิลปินดังพอสมควรเลยเดี๋ยวอิมขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะครับแล้วก็มีศิลปินที่โด่งดังเหมือนกันที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นนะครับบอกว่าโหบอกได้เลยว่า โหดกว่าการทารุณสัตว์อีกครับทุกคนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับตอนนี้แชร์ว่อนโซเชียลครับทุกคนกับเหตุการณ์ของคุณแบงค์เลสเตอร์นะครับทุกคนอิมข่าวกระแสก็ต้องบอกเลยนะครับว่าขอแสดงความเสียใจนะครับอย่างสุดซึ้งนะครับทุกคนขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งด้วยกันแล้วกันครับกับทางด้านครอบครัวนะครับแล้วก็กับทางด้านการจากไปครับทุกคนของคุณแบงค์เลสเตอร์อีกหนึ่งครั้งด้วยนะครับทุกคนซึ่งโอ้โหต้องบอกว่าเราก็ได้ติดตามเขาทางโซเชียลเนาะคือเราไม่ใช่ได้ติดตามแต่เราได้เห็นคอนเทนต์ที่เขาได้มีการถ่ายกับเหล่าบรรดาอินฟลูเอนเซอร์หลายๆคนครับเราก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะนี่คือคอนเทนต์หรออะไรเงี้ยบางทีเราก็แบบเอ๊ะเอ๊ะในใจอยู่ครับทุกคนแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นบางคนก็มองว่าเป็นเรื่องสนุกสนานนะครับทุกคนแต่พอมีข่าวแบบนี้ออกมาแล้วเนี่ยครับทุกคนบางคนก็โอ้โหไม่สนุกเลยยิ่งมีการบังคับกันดื่มแอลกอฮอล์ด้วยครับทุกคนก็ยิ่งทำให้หลายคนมองว่าเกินไปหรือเปล่านะครับทุกคนเพราะว่าน้องก็เป็นเด็กพิเศษด้วย นะครับเป็นเด็กพิเศษแล้วก็พอเขาเป็นแบบนี้แล้วครับทุกคนใครจะรับผิดชอบใช่ไหมครับตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของเจ้าหน้าที่แหละใช่ไหมครับทุกคนที่จะต้องออกมา พูดคุยกับเรื่องนี้หรือว่าออกมาชี้แจงกับเรื่องนี้เนาะเพราะว่าตอนนี้ก็รออย่างเดียวคือรอผลชันสูตรพลิกศพของคุณแบงค์เลสเตอร์อยู่นั่นเองครับทุกคนก็ขอเป็นกำลังใจให้นะครับทุกคนแล้วก็ขอ เขาเรียกว่าอะไรขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของคุณแบงค์เลสเตอร์ด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ใครมีความคิดเห็นยังไงนะครับก็สามารถคอมเมนต์มาได้แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับ